เอาในกองเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึกก็มาใส่บาตรนะครับวัน วันออกพรรษา ก็ในทาง ทางสามแยกเนี่ยสลับกันด้วยทางสามแยก
ย่ามเห็นอยู่บ่อยู่
ทางเลยพระเส้นเจ้าเขาถ่ายวิดีโอ
ความดีมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเวลาอื่นในหนึ่งปี เช่น บางคนภาวนางดเว้นจากการดื่มสุราในช่วงเข้าพรรษา บางคนก็ตั้งจิตปรารถนาจะสวดมนต์ไหว้พระทุกคืนตลอดสามเดือน บางคนตั้งจิตปรารถนาจะทำบุญตักบาตรทุกวันไม่ให้ขาด บางคนปรารถนาจะเข้าวัดถือศีลอุโบสถทุกวันพระดังนี้เป็นต้น พฤติกรรมที่กล่าวมานี้ล้วนแต่เป็นปณิธานอันดีที่สามารถจะเป็นบารมีให้แก่ตนเองสำหรับผู้ที่ยังจะต้องเวียนว่ายตายเกิดไปในสงสาร ได้ทั้งหมดดังนี้